ผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่เกม Jujutsu Shenanigans กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะมาเล่น GOJO แล้วก็ YUTA หนึ่ง วี หนึ่ง rank นะครับคือจริงๆตอนแรกก็จะไปทำ YUTA แยกแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ว่างลงไงครับสัปดาห์ที่ผ่านมา คือจะทำลงตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วแหละแต่มันไม่ว่างนะฮะก็เลยช่างหัวมันละไอ้เหี้ยกูมาทำรวมเลยดีกว่าเพราะว่า GOJO อัปเดตใหม่แม่งเฟี้ยวยิบหายเลย คือมันเฟี้ยวมากนะมันโดเมน ศูนย์จุดสอง วิแล้วแบบโคตรโกงเลยนะครับแต่ในเซิร์ฟปกติมันอาจจะไม่โกงเท่าไหร่มั้งผมไม่รู้ผมไปเจอคนเล่นในเซิร์ฟปกติมากูเหี่ยวแทนอ่ะเว้ยมันวิ่งแล้วโดนโดเมนขังโว้ย ผมไม่รู้ว่าในโดเมนนั้นมันจะบรรลัยขนาดไหนแต่ GOJO กูโดนโดเมนขังอ่ะแล้วผมเห็นอีกคนหนึ่งเขากำลังกางโดเมนอยู่ใช่ปะเขากำลังวิ่งอยู่อ่ะอยู่ๆมันโดนต่อยขัดได้เฉยเลยผมก็เลยไม่เล่นแล้วในเซิร์ฟปกติผมกลัวไปหน่อยพวกเขานะครับผมไม่เล่นใน rank ดีกว่าคืออย่างน้อยใน rank บอกเลยโคตรโกงนะฮะโดเมน ศูนย์จุดสอง GOJO อ่ะมันแทบจะการันตีหนึ่งชีวิตเลยนะเพราะงั้นไม่ได้นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราต้องเอา GOJO มาหนึ่ง วี หนึ่ง rank นะครับแล้วก็เดี๋ยวแถม YUTA ให้ด้วยแล้วกันนะฮะตัวหนึ่งพอดีเห็นมันเอาบันไดสวรรค์เข้ามานะครับก็เลยอยากจะลองเล่นดูนะนั่นแหละฮะไม่พูดมากกดเลยดีกว่าปะ
A few moments later.
โอเคมาฮะแมตช์แรกไม่รู้ว่าจะเล่นไหวหรือเปล่านะเกมนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับช่วงนี้กูเล่นแต่ เอ บี เอ กลับมาเล่นเกมตายๆไอ้เหี้ย What the fuck แล้วทำไมลิกะมันทีโฟนอย่างนั้นเว้ยเฮ้ยอะไรนี่เหี้ยเน็ตกู
The fuck?
What the hell แล้วนี่อะไรดิเพื่อนเฮ้ยถ้าเปิดแบบใหม่อะน้อง What the fuck ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็กดกระโดดอืมกดกระโดดน้องไม่หลุดด้วยโอเคเขาไม่หลุดเว้ยเอ้าอืม reflex สุดไวชลาเรียบร้อยทำอะไรเดี๋ยวเพื่อน อืมไอ้เชี่ยชิบหายผมกำลังจะโดนลิกะกอดอ้าทำไมกูไม่หลุดวะเนี่ย
สวัสดีครับ
อ๋อ what the hell ไม่ cooldown เหรอเพื่อน skill ไม่ cooldown เหรอ อืม อาโอเออเอาเอาทำอะไรเนี่ยเพื่อนทำอะไรน้องไม่ถึงด้วยชิบหายเอ้ยไม่ผมไม่หลุดรอบนี้เขาจะใช้กอดเพราะงั้นกูหลุดเรียบร้อยฮึบฮึบเอาอืมมันหลุดไม่เป็นไรโอ้โหอย่างนั้นเขาเสียหลุดไปแล้ววะเอ้าทำอะไรเพื่อนอืมเออแล้วกูจะมายืนบล็อกทำไมเนี่ยเทปแป๊บหนึ่งนะผมเพิ่งตื่นข้าวยังไม่ได้กินเลยนะครับตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันแล้วมาเล่นเกมเลยเนี่ยไอ้เหี้ยอยากเล่น GOJO จัดอะกูฝันถึง GOJO ด้วยนะเมื่อคืนนี้รู้เปล่าเพื่อน เหี้ยเอ้ยโหไม่โดนอ๋อโดนแต่มันบล็อกได้ลืมทำไมอากาศถึงบล็อกได้วะไอ้อู่หูแล้วจะไปแดดเปิดทำไมวะเทปอืมอืมหลุดโอ้โหเชี่ยชิบหายส่วนไม่ได้อืมมันบล็อกไม่ทันโอ้ reflex จุดไวชลาของ Tape CanFly ไอ้เชี่ยมันโอ้โหมัน combo อะไรวะเนี่ยกูเกือบตายมา combo เดียวไอ้เชี่ยอืมดู combo กูน้องอืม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 อากะโอเคชิบหายผมตายยังวะเรียบร้อยน้อง คืออะไรมึงเดี๋ยวเพื่อนเฮ้ยเอ็นแหลกมึงหายไปไหนไอ้เชี่ยอืมเออไอ้เชี่ยตายซะมึงอ่ะพอได้อยู่เว้ยวันนี้ผมผมเริ่ม <laughs> ผมเริ่มอ่านทางก็ออกแล้วนะครับเขากด skill เปิดเรื่อยๆเลยเว้ยคือถ้ากดกระโดดเปิดอย่างนั้นมันมันใช้ได้ด้วยใน rank เนี่ยในเซิร์ฟปกติเอาเอาเรียบร้อยในเซิร์ฟปกติมันใช้ได้นะครับแต่ใน rank มันใช้ยากนะน้องไม่โดนตีนกูโคตรเหียนแต่เรียบร้อยไอ้เชี่ย
Nope.
โอเคไอ้เชี่ยเอ็นแหลกมันน้อยว่ะ ปกติ end lag มันน้อยแบบนี้เหรอวะเพื่อน อืมสุดยอดไปเลยตีนกูทะลุตัวไปแล้วแต่ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น โอ้โหเหี้ยชิบหายตายชิบหายแล้วเปิดมากูแพ้เลยว่ะ คือไอ้นะ <laughs> นึงนะ ต้องตั้งใจเล่นก่อนถ้าเช่นนั้นเขาทำให้ผมเสียสมาธิหายเลยเว้ยปกติไม่ค่อยได้ใช้ไงตอนเล่น YUTA หลุดโอเคไม่หลุดโอเคหลุดละ ฮึบฮึบเรียบร้อยอืมอืมอืม อาโอ เออไม่ตายผมไม่กด R นะฮะเก็บไว้ก่อนมันลดเกรดไม่ชอบกด R ปึ๊บโอเคเขาน่าจะเปิดโหมดอืมเรียบร้อยผมต้องระวังอย่าพลาดนะฮะคนที่เขาน่าจะเล่นโหมดเป็นคือถ้าผมโดนต่อยคือผมตัวซีดอะถ้าโดนต่อยปุ๊บกูซีดเลยอะกูซีดแบบชิบหายอะ ต้องระวังโดนต่อย ฮึบฮึบเรียบร้อยอืมเรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมหลุดโอ้โหเอ้ยทำอะไรเพื่อนโดเมนทำเชียอะไรมึงมานี่ อ่าเรียบร้อยน้องจีจีครับน้องโยยเต็งไข่ มือเลี้ยวคือโจ มึงอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไอ้อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่าไม่ต้องหนีเพื่อน มึงไม่รอดอยู่ดี ไอ้เหี้ยทากูมันโกงน้อง
ไอ้ Killer Queen เมื่อกี้ แล้วมันก็ไม่เกิดเลยสูตรวีนั้นไม่เกิดออกเซิร์ฟเลย
เออแม่งไปเดอะรัด
อ๋อคือไม่มีใครเกิดนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
อ่ะมาฮะแมตช์สองผมน่าจะเล่นไม่นานนะครับพอดีว่าผมป่วยแล้วก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไงที่ผมไม่ได้ลงคลิปในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะกูไม่ว่างอะไร อ๋อทำอะไรเนี่ยเพื่อนอยู่ๆก็กด skill เปิดอืมแถม skill มี lag ด้วยนะน้อง อืมเอาโอเคเขาหลุดสวนทันทีคนนี้โอ้โห What the hell ทำอะไรโอ้โหสวนไม่ได้เชื่อนึงนะ อืมมันแดดไม่โดนแล้วทำอะไรนี่เพื่อน กดว่าวไปแล้วนะสองรอบเพื่อน อืมอ่าผมไม่ค่อยชินกับแดดคลิปนี้เลยเว้ยตรงนะมันไม่เหมือนกับ The Strongest อะ อืมอืมกูเล่นกากไงบ่นไปไม่ได้แล้วน้องเราต้องเล่นให้มากกว่านี้นะครับถึงจะเก่งขึ้น เรียบร้อยเกมนี้ end lag มันเยอะนะไม่เหมือน The Strongest ไอ้เหี้ย The Strongest นี่ end lag แค่ไม่มีเลยน้องโอเคกูรู้ว่ามึงจะหลุดโอ้โห อ๋อ what the fuck man คือเหี้ยเลยวะ โอ้ยเชี่ยเน็ตอืมมันมาเลยเว้ย back flash ทำให้กู ping กระโดดทำเชี่ยตรงนี้เพื่อนไอ้เหี้ยโดดหาเชี่ยเลยมึงอืมโอ้ดีนะเขาไม่หลุดสวนแต่คิดถ้าเขาหลุดสวนผมโอเคไอ้เชี่ยมันจะพูดชิบหายผมตายว่ะ อย่านะอย่า back flash นะโอเคเขาไม่มี อืม เรียบร้อยต่อยพลาดแต่มันไม่มี end lag เลยเว้ย ไอ้อืมอืมอากะไอ้แป๊บนึงนะผมว่าผมพูดมากเกินไปเชี่ยขอตั้งใจเล่นก่อนแล้วกันนะครับ What the hell มันคืออะไรวะเพื่อนเมื่อกี้อ๋อเคาน์เตอร์โอ้โห end lag โอ้โอ้ end lag โอ้ยไม่โดนน้องโอเคหลุด ดีนะเขาไม่หลุดสวน ฮึบอืมต่อยไม่ได้เอาเอาเรียบร้อย อืมอืม อากะ อาโอ เออ โคตรแรงเลยเชี่ยขบวนสั้นเองนะ ฮึบ เรียบร้อยน้องกูอ่านมึงออกแล้วมึงจะกดหลอกใช่ไหมหลอกแล้วก็จะเข้าตูดกูเหรอไม่มีทางเพื่อนกูปกป้องตูดตัวเองไอ้เหี้ยเอาเอาเคาน์เตอร์แต่เฮียวอืมเรียบร้อยอืมไม่ตายดีละผมยังไม่ได้โหมดเลยถ้ารีบฆ่าก็เกินผมจะโหมดปิดไม่ได้นะครับคือ ต้องโอ้โหต้องเล่น Black Flash เชี่ยอยากลองเล่นดูว่าตัวนั้นมันน่าจะสนุกน่าดูเลยนะโอ้โหเอ้ยไม่ไม่เราต้องเล่น delay นะฮะเอ้ยเข้า combo ผมไปเถอะผมจะได้โหมดเรียบร้อยมึงดูกูมึงดูกู อิชอิชอิช Black Flash โยเต็งไข่ มือเลียวคือโจไอ้เชี่ยโคตรโกงเกิดมาแล้วก็โดนไอ้เชี่ย เฮ้ยอืมเออเออตายไอ้เชี่ยอย่างโกงเลย อ้าวแล้วกูเนียนไงมันจะกัดกูเปล่าวะ เออ เอ้ยไม่สนใจเลยเหรออ้าวอย่างนี้กูเนียนดิ นะ ฮะมาเดี๋ยวผมเล่นอีกสองตาพอแล้วนะครับเดี๋ยวเล่น YUTA สักสองตาแล้วกันนะเอออาจจะเล่นสักสามตานะถ้าเกิดว่าผมไม่เจอคนเดิมนะครับอืมแต่ถ้าเกิดว่าผมเจอคนนี้เรื่อยๆผมก็จะเลิกเล่นเลยนะครับ คือ rank มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะเกมนี้เกมนี้เขานิยมเล่นซื้อปกติกันแต่กูไม่อยากเล่นไงกูกลัวมาเล่น GOJO แล้วมันเหวอๆไอ้เหี้ย คือไปเจอมาในเซิร์ฟปกติแล้วเหวอ time เลยอ่ะไอ้เหี้ยวิ่งอยู่ดีโดนโดเมนดักทางกูเกือบขาดอากาศหายใจตายตอนนั้นไอ้เหี้ยขำยิบหายอ่ะ อืมอืมอืม เล่นใน rank นี่แหละสนุกสุดแล้วแล้วทำไมกูถึงไม่ทูวะเทปโอ้โห โอ้ อืมโอเค ยังจะกดอยู่เนาะเพื่อนรู้ทั้งรู้ว่าโดนต่อยสวน ว่าแต่เงี้ยวทำไมไม่โดนวะ ไม่เป็นไรน้องอันนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันว่ะ hitbox โคตรเล็กเลยเฮียแล้วทำไมผมถึงไม่หลุดท่าเช่นนั้นตลอดเลยวะไอ้ท่าคอใหญ่ๆอ่ะ แต่นี้เรียบร้อยเนี่ยน้อง อืม เฮ้ยอึ๊บโอ้โหต่อยสวนไม่ได้ โอ้โหชิบหาย เดี๋ยวรอหลุดสวนแล้วเขากด skill เฮ้ยจุ๊บปั๊บอืมเอายังได้เว้ยนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะตอนแรกอืมฝันดีครับน้องเฮือเฮือเฮือ อืม เออไม่โดนอืมยังโดนแต่ไม่ตายหรอไม่ตายหรอ ฝันสวนไม่ได้ไงวะตะกี้ <laughs> สงสัยท่านั้นมันไม่มี damage นะครับโอ้โหเชี่ยบล็อกไม่ทัน อ๋ออืมมันสวนยากอ่ะ คือต้องโอ้โหถ้าท่าหนึ่งตะกี้มันน่าจะต้อง dash เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าพุ่งหนีเพื่อไป dash สวนนะครับแต่กูวิ่งเข้าประชิดไง อืมกู เอฟ ซี พ่อใหญ่เว้ย ไม่เคยหันหลังให้คู่ต่อสู้แล้วทำไมโอเคผมไม่มีหลุดนี่หว่าตะกี้ อืม ฮึบเรียบร้อย เออ ถอยหลัง หัว what the fuck ทำไมมันไม่มีเฮียอะไรเกิดขึ้นเลยวะแล้วทำไมกูถึงต่อยสวนได้เนี่ยอ๋อกูหลุดไอ้เฮียกูลืมตัวเองไอ้สัส โอ้ยแป๊บนึงนะ เอากูตายแล้วเหรอไปหมดแล้วสมองสมองไอ้เหี้ย โอ้ยนอนไม่พอ ไอ้เหี้ยเฮ้ย ฮึบฮึบมันเอ็มมันไม่รี ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยมึงตายเชี่ยอืม เออลิกะอืม ไอ้ ตัดคอพุ่งสวนพุ่งไม่โดนเออมันไอ้เชี่ยมันไม่โดนนะ เอ้าเฉย เอ้ยโอ้โหได้ไปให้มันต่อยชิบหายละ โอ้ต้องเอาเขาให้ตายอ่ะคือ ต้องเอาเขาให้ตายแต่กูต่อยไม่โดนเลยอืม เรียบร้อยมึงตายไอ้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  ไอ้ เปิดโหมดไอ้เหี้ยมาถ้าผมต่อยเขาได้คือเขาจบเลยนะครับถ้าผมต่อยเขาได้นะคือถ้าต่อยได้คือเขาจบนะครับแต่ผมต้องต่อยเขาให้โดนเนี่ยเพราะงั้นไม้กูต่อยสักหมัดดึงเพื่อนขอหมัดเดียวพอ ขอหมัดเดียวพอ โอ้โหแล้วทำไมมันแดดอยู่กับที่เมื่อกี้ไม่มีหมัดอะไรออกมาทั้งนั้นไอ้เหี้ย โอ้ เรียบร้อยนิกะเออโยยเจ๊งไข่มึงตายไอ้เหี้ยโดเมนสุดโกงกูมาแล้วน้องอืม เฮ้ย โอ้โหไม่โดน เฮ้ยเออโอเคได้หลุด อ่าได้กุละพัน อ่าได้หลุดอีกแล้ว อืมอุ้ยได้สตันไว้อืมได้เฉียนแต่มันไม่โดน โอเค เฮ้ย อืมโอ้ยไอ้ท่านี้โกง ตายสักทีอะเพื่อนเออจีจีครับอ่ะกูลืมกูลืมใช้บันไดสวรรค์ไม่เป็นไรเฮียเล่นอีกตาหนึ่ง โอเคมาอืมเจอคนเดิมผมเล่นตาท้าแล้วนะครับแต่ตานี้ผมใช้บันไดสวรรค์ด้วยตาที่เราลืมใช้มันมันเกินนะน้องท่าฟันดาบจริงๆแค่ท่าฟันดาบมันก็เฟี้ยวนะคือยกโคตรโกงเลยนะครับถ้าอีกฝั่งนึงก็ขัดไม่เป็นอะโกงที่หายเลยไอ้เชี่ย <laughs> แล้วไอ้บันไดสวรรค์นี่ก็โกงเหมือนกันนะอืมมันใช้โดนทีมันดูดเก็บหายหมดเลยอะไม่ใช่แบบอย่างโกงอะแต่ที่ไม่โกงคือมันฆ่าคู่ต่อสู้ไม่ได้อะทำอะไรเดี๋ยวน้องอืมวัตเตอร์เฮียวแล้วทำไมมันแดดออกไปได้วะ ไอ้โอ้โห อือ ไอ้โอ้ยลืมหลุดอีกแล้ว เฉยสงสัยกูต้องมาเพิ่มเวลาการเล่นเกมนี้แล้วว่ะช่วงนี้เล่นแต่ เอ พี เอ ไม่อยากไปให้ได้อะแรงซัดแรงวายอะ คือ ไอ้ไอ้นึกว่าจะไม่พุ่งแต่มันพุ่งแล้วกูต่อยไม่ได้คืออะไรวะ คือ โอ้โหเชี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> แปลกๆแล้วเทป แป๊บนะเพิ่มสมาธิตัวเองก่อนแล้วทำไมพี่ชายถึงต่อยทะลุไอเฟรมผมได้วะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วน้องอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ชิบหายแล้ว มีแววว่ารอบนี้ผมจะแพ้นะครับแพ้เชียอะไรน้องติ๊งตองอืม อืมหลุดเหยียบยอดแล้วทำไมมันหลุดแล้วมันอยู่กับที่วะ <laughs> เหี้ยโคตรประหลาดเลยว่ะเพื่อนเอาเอาเชียกดพลาดอืมหืม ชิบหายเชีย เอาเอาทำอะไรเพื่อนทำอะไรน้องหืมอืม โอ้ยอืมโดนสักทีไอ้เชี่ยท่าสุดโกงใช่ไม่เคยดูเลยหลังจากปรับมาใหม่ hitbox มันเล็กลงอ่ะหรือกูคิดไปเองก็ไม่รู้ไอ้เชี่ย ฮึบโอเคเอาแล้วทำไมไม่สวนวะเทป ฮึบโอเค อืม หมุนขึ้นมันจะได้หลุดเออโอ้รอบนี้แทงไม่โดนแล้วกูก็โดนเองไงน้อง เฮ้ยโอ้โห เอาเรียบร้อย โอ้ยอืม โอ้ยอืมลิกะเออสวย เอ้าปลดล็อก achievement achievement เฮียอะไรวะ มันมีด้วยเกมวันนี้ achievement อืม ฮึบฮึบฮึบ ชึบหลุด ไอ้โอ้โหแล้วทีนี้ไม่หลุดสุดยอดไปเลยเพื่อนหรือมันอ่านกูออกวะไอ้เช่นนี้มันเล่นเก่งอะเนี่ยอ่านกูออกว่ากูจะทำอะไร เอาหลุดทำไมเนี่ย หลุดทำไมน้องหลุดอย่างนี้ก็โดนฟรี combo ดิเพื่อน เออ ฮึบ โอ้หมุนมาไม่ทันวะนึกว่าจะทันฮึบเอาเรียบร้อย อืมเอออืมไม่ตายชิบหายละ อืม เฮ้อกูลืมหลุดอีกแล้วไอ้เชี่ยไม่ไหวแล้ววะกูเล่นตอนนี้จบกูไปนอนเลย ตื่นมาแบบเหี้ยเลยเนี่ยสัตว์ อืมเอา เอาท่าปิดฉากใหม่โอ้เพิ่งรู้เนี่ยผมนึกว่าแค่ท่าสองมันมี Black Flash เพิ่มเข้ามาในร่างแรกมันมีมากกว่านี้นี่หว่า ไม่ได้อ่านโน้ตนะครับ ฮึบฮึบอืมแต่รอบนี้เขาน่าจะมีโหมดนะต้องระวังโดเมนเขาอะผมไม่รู้วิธีสู้กับโหมดตัวเนี้ยเพราะว่าไม่ค่อยเจอนะครับกูว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยเกมนี้ ไม่บล็อกมัวแต่ เอ็ม วัน เอ็ม วัน เล่นอย่างนั้นก็เยี่ยมมากดิน้องอืมอืมเออ เออทำไมมัน stun น้อยแท้โอ้ยเหี่ยวจัดเลยกูโอ้ เฮ้ยรอบนี้กูหลุดไปแล้วน้องอืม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  เฮ้ย อืมลิกะเออสวย เฮ้ยอืมเฮ้ยเอ้ยโอ้โหมันหลุดกูเพิ่งเห็นนี่มันหลุดไปตั้งนานแล้วนะทิพย์ โอเค โอ้โหผมโหมดไม่ได้อะโหมดมาเอ้ยโหมดมามันไม่เพิ่มเลือด เฮ้ย ลืมหลุดตลอดเลยน้องอ๋อ อ๋อ ทำอะไรท้ เรียบร้อยมึงตายเชี่ย โดเมนพลาดเหรอไอ้ทนายความจอมปลอมสมแล้วเว้ยที่มึงแพ้ซึกุนะไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยโดเมนโคตรโกง โอ้โหคุณใส่โคตรโกงเลยไปแพ้ซึกุนะ อืมอืมอืมเรียบร้อยมึงดูโดเมนกูเพื่อน โดเมนสุดโกง ฮ่า โดเมนสุดโกงไอ้เชี่ย เดี๋ยวนะผมลืมผมต้องใช้บันไดสวรรค์นะครับ บันไดสวรรค์ โอ้ยจังหวะนี้กูจะทูเลิฟ เอา เอา เอาไหนทูเลิฟอ่ะเออโอเคกูรู้ละไอสัตว์ ไอ้เชี่ยช่างแม่งแล้วทูเลิฟปัญญาอ่อนนี่มึงเจอหมัดแห่งความรักกูไอ้เชี่ยผมลืมว่าถ้ากดย้ำๆมันจะฉีดออกไปนิดเดียวไอ้เชี่ยเออโอเคฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะโอ้ขี้เกียจเล่นแล้วมันเจอเดี๋ยวคนเดิมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย